สามคนเฮารับจ้างดำนาทั่วอาณาจักรเลยพี่น้อง
ปาโธ่
สบายด
สีบายดี
พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ตอนเช้าเฮากะสิพากันมาลกกาดำนาเนาะ กาเฮากะใหญ่ส่ำนี้พี่น้องยังบ่สามารถมัดได้เนาะ มันแต่ว่ามันดำได้แล้วเฮากะสิลกใส่กระต่าแล้วก็เอาไปดำเลย เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะ แต่ว่าตกบ่ค่อยแห้งพี่น้อง น้ำกะมีอยู่เล็กน้อย แต่ว่าบ่หลายปานใดเนาะ มันก็อิ่มน้ำอยู่พี่น้องดินหน้าดินทรายนี่ เวลาฝนตกมันสิกลืนลงไปก่อนเนาะ แล้วบัดนี้บ่าวอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นสิดูดน้ำใส่แล้วเอาไปดำพี่น้อง
ลุกง่ายอยู่ได้นี่
เฮาก็เลยสิมาลกกาไผอยากเห็นเฮาดำนาเนาะ มามา
เห็นแล้วปีกายนี้
เตรียมท่าเบิ่ง เห็นแล้วปีกายนี้ปีนี้ยังบ่เห็นเด้ บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยดำเป็นอยู่บ่ปีกายนี้เฮาก็ดำให้เบิ่งเนาะ ปีนี้ก็ดำให้เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยลกง่ายเติบอยู่
ทาง
กานี่ยังบ่แก่ปานใดเนาะ พอดีดำนี่พอดีคืนไวเด้นี่
ทางเทิงบ่ค่อยมีน้ำ ทางลุ่มนี่มีน้ำ ลกกา
หลายคนเพิ่นก็ดำแล้วแล้วเนาะ บ่อนที่ว่ามีน้ำเป็นหน้าลุ่มหน้าเพียงนะเพิ่นดำแล้วแล้ว โอ้ยอุ้ยปลาเร็วอย่างกับฟาสแปด แล้วบางบ่อนเพิ่นบ่มีน้ำเพิ่นก็ซักลุ่งเอาพี่น้อง ซักลุ่งแบบหน้าบ่มีน้ำหั้นนะซักซักลงไปแล้วก็เอาข้าวปักใส่ เฮาก็เคยเนาะ
แม่น
อะไรมารวยพี่น้องมารวยนี่นะดื้อดื้อได้โดดป่านม้าดีด สวัสดีค่ะ สุนัขเอามาแต่ไทยพี่น้อง พูดภาษาไทยเป็นไหมหืมรวย โอ้ย
นี่ประมาณนี้เลย กระต่าเฮาดิจ้ะ
เฮาก็ลกไว้บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันสิขาดนะพี่น้อง เพราะว่ากามันก็อ่อนเนี่ย เออเอออ๋อพี่น้องมารวยกัดศพมือน้องโตเกียว มารวยรู้
ใส่กระต่าไว้
คันเป็นนาหลุมนาอันนาไกลห้วยผัดย่านปิงพี่น้อง ถ้าเป็นนาแบบเฮาผัดบ่มีปิงแต่ว่าแบบมันมีขี้กระเดือนหั้นนะมันมีไส้เดือนนะอันเหยืองไส้เดือนก็ได้ มันหลายแห้งได้เวลาแบบคาดหน้าแล้วปีก่อนๆพู้นเฮาดำนะป๊าดโธ่ไส้เดือนหลายขนาดสุพอข้าวจะงามหยังวะ
ใครแน่แต่บ่แดด ดำนาพอดีคักส่ำนี้
ใช่แล้ว
ดำนาตากฝนใส่อัน
ใส่กรุ๊บ
ใส่หยังเนาะ บ่แม่น ใส่ผ้ายางอะนะ
ผ้ากันฝน
ผ้ากันฝน ก็เคยมาแล้ว
เพิ่นว่าคือบ่ใส่กรุ๊บเนาะแบบว่าดั้งเดิมดีเพิ่นว่าบางเทื่อเนาะ
โดย
ลืมพี่น้องลืมซื้อกรุ๊บเอามีหมวกก็ใส่หมวกไปก่อนนอนอากลากเลยมื้อแลงดำนามื้อแรกเนาะนอนแบบบ่รู้เมื่อเลยแหละพี่น้องเอ้ยมันสิปวดเบิดกระตนกระโตปวดแข้งปวดขาลืมอันบ่แม่นลืมกระตั้งหนังนะเอากระตั้งหนังมา
สายท่อเราก็บ่ได้ยาวเนาะ ก็พอดีแต่เอาขึ้นมาฮอดนี่ นี่นี่นี่ฮอดนี่เลย ประมาณสิบเมตร เฮาสิดำอยู่หว่างไกลเฮือนเฮาก่อนเนาะ เพราะว่าอยู่ทางเทิงนั้นยังบ่มีน้ำ นี่เฮาเฮาดูดขึ้นมาสิพากันเตรียมตัวไปดำนาแล้วเนาะตอนนี้เนาะ อันนี้คือน้ำที่เฮาดูดขึ้นมาบ่แม่นน้ำฝนเด้อพี่น้อง น้ำฝนเพิ่นตกมาเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ซึมลงไปเบิดแล้วผู้ใดอันนี้ เออปล่อยเพิ่นไถนาเนาะแนวสิไปเตรียมตัวดำนานำกันเลยซ่อน ตอนนี้เราก็ลกกาได้หลายเติบแล้วเนาะ นี่ รู้สึกว่าลกอยู่วังน้ำอ่ะมันอยากลกยากพี่น้องเราก็เลยพากันขึ้นมาลกอยู่วังบ่มีน้ำเนาะ มีกำลังใจอยู่สองโตเพิ่นนั่งคนละฟากเพราะว่านางโซ่น่ะย้านนางโบโบเนาะย้านนางโบโบคบ นอนก็นอนกาเลยเนาะนางโซน กากะพอดีพี่น้องเอ้ยฮากบ่ยาวปานใดเฮาไปดำมันก็ติดไว บรรยากาศมื้อนี้ก็บึดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ บรรยากาศดีมากๆ ลกง่ายขนาดเลย แล้วก็ เตะเอาขี้ดินออก
ปวดมือ
มาบัดนี้เราก็สิมาเก็บกาใส่กระต่าเนาะบัดนี้เนาะ เราพากันไปกินข้าวกินน้ำลงมา กินแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้แม่เพิ่นแกงไว้ท่า เก็บใส่กระต่าใส่กระต่ามันเลยก็ เอาไปดำ บอกให้เพิ่นคาดหน้าท่า ช่วงนี้คนสีอยู่ให้อยู่หน้าเบิดเนาะพี่น้อง มาเด้อมาดำหน้าซอยกัน <laughs> มันจากแล้วไวๆ ลกลกได้หลายเติบอยู่เนาะ มือ เฮาดำเบิดกานี่แหละกะเฮากะ สิพากัน มาลกกาไว้ดำอีกมื้ออื่น หายแล้ว
เออลืมเอามีดมาตัดใบกาเนาะ
เอามือหูดเอา กามันยังอ่อนอยู่เอามือหูดเอา คาดไถเทื่อละให้คาดดำเทื่อละให้เพราะว่าคันเฮาคาดไว้หลายแล้วมันสิดินแข็งหลังจากที่เฮาไปขนก้ามาแล้วก็เฮาก็สิมาดำกับสาวสุกแล้วก็บ่อายเนาะ
โดย
โตเกียวเพิ่นพาหมู่ไปแก้บะ
สบายดีพี่น้อง
แก้บะอยู่ทางวัดธาตุโพนพุ่นแหละตอนเช้าเพิ่นก็ลกกาได้หลายเติบเฮ็ดเวียกเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ไป
นี่กาสาวสุก
สามคนเฮารับจ้างดำนาทั่วอาณาจักรเด้อพี่น้อง
วันละแสนกีบ
เออมื้อนี้เนาะเอ้ยมีเพิ่นเป็นตากล้องให้มื้อนี้
แม่
สบายดีเด้อพี่น้องสามีอยู่หลังกล้องพี่
โดย
จับกล้องพี่น้อง
โอ้ย ตอนแรกนี่คือสิปวดหลัง
สุดยอดเลยแหละมื้อแรกตื่นเช้าลุกเกือบบ่ได้
อืม มือเละแหกหมานทีนี้พี่น้องสามีค่ะบ่ได้ลงนำ
เอ้ย
ค่ำแล้วสามีสิเมื่อเฮ็ดแนวกินท่าน้อง
เฮาได้แม่ครัวแม่ครัวทำอาหารอร่อย
สบายเลย
อันว่าจะเฮ็ดแนวกินมื้อนั้นน้ำพริกหยังก็เออมี
น้ำพริกกุ้งมะเขือเทศเนาะ
อืมป้อแซ่บแซ่บ
ปลาทู น้ำพริกกะปิ
น้องโหน่งติดใจเอื้อยสิเฮ็ดให้กินอีกบัดนี้
บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง
อืม
อาหารไทยเออมีเฮ็ดแซ่บ
อันน้องโหน่งหันเป็นตาอีตนก็คือน้องโหน่งยังบ่เคยกินอาหารไทยเลย เวลาได้กินแล้วก็แซ่บแซ่บมีความสุขน้องโหน่งเอื้อยก็เลยแบบอยากเฮ็ดให้น้องกินเนาะ
โดย
เวลาเพิ่นได้ไปกินแนวมักเพิ่นถือว่าป๊าดมีความสุขแต่ใด
กินหลายคือเออมีเฮ็ดมื้อนั้นญาติเดี๋ยวกินพี่น้องโตเกียวก็อยากกินน้องเพชรก็อยากกินน้องน้อยก็อยากกินเอ้ยนางอีกเอ้ยนางกินหลายก็
ผักอีตู่อยู่สวนเฮามีบ่ล่ะ
มี
สิเฮ็ดอันนั้นเลย ลงไปเบิ่งเลย แกงคั่วหอยขมพี่น้อง
อ๋อแกงคั่วหอยขม
อาหารไทยอาหารใส่กะทิเนาะที่ลองเฮ็ดให้น้องกินเบิ่ง
เราเคยเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในทีวีเพิ่นใส่กะทินำเนาะ
แม่น
เป็นตาแซ่บ
แกงคั่วใส่กะทิแล้วก็อันใส่หอย
ยังบ่เคยกินจักเทื่อใด
คือว่าเพิ่นใส่อันใบผักคะบ่หรือใบอันผักอีผักอันชะพูนะผักอีเลิศ
ชาพูอ๋อ
แต่ว่าเฮา
โอ้ผักอีเลิศ
แต่ว่าเฮาสิปรับเปลี่ยนมาใส่อันนั้นก็ได้ใส่ผักอีตู่ก็ได้
โอ้
โดย
ลงไปเด็ดเอาโลดในสวนมีอยู่
สิคั่วมักเล่นแล้วก็เฮ็ดอัน อันนั้นเนาะล่ะกุ้งคั่วหอยเนาะ
โอเค
สองเมนูนี้เนาะ
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็ได้กินแนวแซ่บก็มีแฮงเด้อพี่น้อง เราคือเราคือผู้แก่กล้า แก่กล้า <laughs> กูบ่อายเพิ่นดำมีท่าผู้คนเดียวเพิ่นได้
ลุยขนาดบอกอาย
สายลุยพี่น้องเอ้ยทั้งไทยทั้งคาด
โยให้น้ำลำไยเพิ่นเด้
ทั้งดำ อันนั้นยิ้มไปเฟ้ยเลยนะลำไย
แม่เพิ่นจะได้กินน้ำลำไย อ้ายได้ยินบ่เขาเว้าค่ะ
<laughs> เป็นตาโดเรมอน ไปทำงานต่อไป
อ่ะสู้ๆนั่นล่ะเด้อ
มื้ออื่นพุ่นแหล้วเนาะ
ทนอดทน
มื้ออื่นเออมีจักลงดำเนาะมื้อนี้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวกันแล้ว บอกอายสิไถโตอีกแล้ว <laughs> จังหน่อย เลี้ยวให้นี่เลยกะ บอกอายพาลุยเต็มที่ได้บอกอาย
ลุย ไว้เพิ่นว่าดำเอาเบิ้นนี่เพิ่นว่า ยานตะกร้าแล้วบ่พอ เห็นว่าเว้าหลายก็ดำหน้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เด้เริ่มแข็งเลยเด้
เริ่มสมัดแล้ว
เป็นหยังแล้วอ่ะ แตนตอดแล้วปะจ๊ะ
มารวย เออ
โอ้
เออมี
ดื้ออะไร
เออมีย่านเออมีย่านหมา ฮะ
อ้าวโซนโซนไป
พะดัง เฮาพอดีดำแล้วให้หนึ่งเนาะ ฝนก็ กำลังตั้งเขามาพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขึ้นเมื่อเฮือนเมื่อซ่านก่อนได้บัดนี้เนาะ ย้าน แล้วเรียบร้อยแล้วให้หนึ่งขึ้นไปบัดนี้
เล่นเล่นเล่น ไปแซ่
แล่นปะฝน
ยานแห้งพี่น้องผ้ามืดดับแท้
ไป เอากาไปแส่แส่น้ำไว้ เบิดเลยตะกา
เป็นยังอยู่ยามันแส่น้ำกันนะเหรอ
ไป แส่ไว้อยู่หนองนี่แหละมื้ออื่นเราจะมาต่อเนาะ ฝนคือสิตกแห้งอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้นะ ลมกำลังมาแล้ว ไป
พี่น้องเป็นตาย้านแท้
ไปไปไป เออ ปาโธ่ พอดีตอน พอดีห้าโมงเนาะตอนนี้เนาะ ห้าโมงเย็น หลายคนเพิ่นก็เอารถไถเมื่อเฮือนเมื่อซานแล้วเนาะ เพิ่นว่าฟ้าฝนตกแบบนี้บ่ให้อยู่กลางแจ้งบ่ให้อยู่กองต้นไม้เนาะ ทางที่ดีที่สุดคืออยู่ในเฮือนของตัวเองเนาะเฮาก็สิมาอยู่เฮือนอยู่ซานเฮาก่อน เฮาก็อาบน้ำอาบท่าไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ฝนตอนนี้ก็เซา เซาแล้ว น้ำอยู่ไร่นาเฮาก็ อย่างที่เห็นเลยเนาะ ตัวนี้คือบ่อายเพิ่นดูดขึ้นมา แต่ก็ฝนตกมาตืมอยู่หน่อยหนึ่ง เอาวันนี้น้องน้อยก็สิพากันไปกินข้าวกินน้ำ เก็บเหือเก็บแฮงไว้ดำนามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเราก็สิสู้ต่อลกกาแต่เช้าแล้วก็มาดำตอนแลงคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family แหน่เด้อ กบเขียดกำลังฮ้องพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย